ชิมอะไรก่อนดี
หวานเจี๊ยบ
อ้าว
พูดมาขนาดนี้ หวานไหม
หวาน
ขนม
เลยอะ
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เอาบ้างเอาไหมนะหน้าเอามามามา
หมดนี่นะ
หมดนี่เลยมา
เอาแบบ
ขอคำใหญ่
ทั้งอันนี้ไปเลย
ๆรักพี่แค่ไหนเอาคำเท่านั้นเลย
โอเคทั้งจาน โอเคทั้งจาน เอาไปทั้งใจด้วยนะ
เอ้ย
แล้วแบบหนูก็เริ่มจัดการความรู้สึกของหนูได้แล้ว เพราะแบบเรามาคุยกันปกติแล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นมิตรกันอะไรเงี้ย พอไปถึงร้านปุ๊บก็นั่งคุยกัน คือหนูก็เปิดใจกับพี่เดียแหละแบบคุยเปิดใจให้เขาเพราะปกติหนูก็ไม่ค่อยคุยกับเขาอะ เพราะหนูรู้สึกว่าหนูเข้ากับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อะเพราะเขาเป็นนิสัยผู้หญิงแบบผู้หญิงจ๋าจ๋าเลยอะหนูเข้ากับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อะ แต่ถ้าคุยอะคุยได้ คุยแบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าสนิทอะขอไม่พอคุยปุ๊บอะไรหนูก็เลยแบบ คิดอีกแง่หนึ่งว่า หรือว่าเขาเป็นคนที่นิสัยแบบนี้จริงๆวะ
ไม่ชื่นชมนะแบบว่าแบบน้องก็สู้มี energy ที่ดีอ่ะใช่ไหม
เออ
พยายามจอย
แล้วก็รู้สึกผิดนะตื่นมาแบบก็แบบไม่น่าพูดอะไรเงี้ยเพราะว่า
เฮ้ยแต่พี่รู้สึกดีนะที่แบบเราได้เคลียร์กัน
เข้าใจแต่ว่าพอแบบว่าพอเมย์ระเบิดไปเงี้ย หน้าทุกคนก็คือเหวออะเข้าใจว่า
มันก็ตกใจไงแล้วให้พี่ทำได้ไงแบบดูด่ามาแล้วพี่แบบค่ะอย่างเงี้ย
ตกใจ แล้วยิ่งพี่เป็นตัวปัญหา
ใช่แล้วพี่แบบหน้าแบบ อย่างนั้นแบบเห็นน่ะเมย์รู้สึกได้ว่าพี่แบบ ตกใจอะตกใจมากด้วย ก็เลยรู้สึก
ก็แต่
รู้สึกผิดแบบ
แต่ก็รู้สึกตั้งแต่เหมือนตอนเล่นเกมแล้วล่ะตอนเล่นเกมนี้ก็พูดอะไรไปก็ไม่รู้สติไม่ค่อยดีตอนนั้นตอนที่เล่นในวงอะ แล้วพอมานั่งคิดแบบมันก็ไม่ผิดถ้าน้องจะคิดแบบนี้มันก็เพราะว่าเรา จากที่คาเฟ่ผมก็พยายามมีการเข้าหาน้องตังเมเสมอเหมือนเดิมผมพยายามทำแบบให้มันดีที่สุดเพื่อให้แบบน้องแบบได้อยู่ใกล้คนที่แบบน้องรู้สึกดีอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราเป็นพี่เป็นน้องกันก็น่าจะคุยกันได้ ผมเต็มที่ที่จะสร้างแบบ สิ่งดีๆสร้างโมเมนต์ดีๆให้กับน้องที่ชอบเราอย่างเงี้ยครับ
ตอนไปก็ตอนแรกเหมือนอึดอัดนิดๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบอยู่ไปเรื่อยๆเหมือนก่อนหน้านี้เราได้เคลียร์กันแล้วอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งพอไปอยู่ตรงนู้นอ่ะก็แบบเหมือนไปนั่งคุยกัน3คนอีกเงี้ยมันก็เหมือนเปิดใจให้กันมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็โอเคมากมากมากกว่าวันก่อนๆหน้านี้อะไรเงี้ยเด็กก็กล้าที่จะคุยกับน้องมากขึ้น